สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเต็มขั้นเต็มมือถือวันนี้ผมจะเล่นเกมมาครับเซิร์ฟเวอร์ Bedwar นะ แล้วเพื่อนกูไปไหน ช่างแม่งไม่มีคนไม่มีเพื่อนก็ดี จะได้ไม่มีใครแย่งต่อกูไปกลางไอ้เหี้ยจะเพไอ้สัตว์ เกับตกเห็นไหมเกับตก ตั้งสติแป๊บ แล้วเพื่อนกูไม่มีสักคนเลยเหรอ ถามจริง กูถามจริงจริงนะเนี่ยจริงจังเนี่ยเฮียไม่มีทีมเลยเหรอ ทีมกูไม่มีคนเลยเหรอกูถามจริงเนี่ยไอ้สัตว์คงต้องการเตียงก่อน ไม่มีใครช่วยเลยอะงอนงอนแล้วไม่รู้ไอ้สัตว์งอน หึ น่าได้ ได้คุยมาสามารถ กุนตีนเหรอ งอนวิลเลจเจอร์ไอ้เหี้ย เนี่ยตอนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยตายเร็วเนี่ยเชื่อกู ไม่ใครทุบเดี๋ยวกูทุบเองก็ได้ โอ้โหเนี่ย แต่ละสีนี่น่าทุบเตียงจริง กูขอปรับ render ต่อซะอย่างนี้ กูนี่อยากจัดการสีมึงเลย โหของมึงปรับ render สูงอะ ทำไม คิดก่อนว่าเราควรไปยังไงดี สีม่วงสีม่วงสีม่วงจัดการสีม่วงโอ้ยเชี่ยโปล่องหนนะกูเกลียดมากเลยเนี่ย เอาชิบหายกูไม่ได้เอา pickaxe มา ควยเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว กูไม่ได้เอา pickaxe มา ทำไงดีขุดด้วยมือก็ได้วะอ้าว มันเห็นกูปะวะ ไม่เห็นก็ดีดิ อะไรของมันวะ เนี่ยเห็นไหม กูทุบผิดบล็อกกูตายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่งอนไม่งอนแต่ทีมกูไม่มีคนเลย สัตว์ ผมนี่หัวร้อนไปสามปีเลย กูนี่รีบเอา pickaxe ไปตบเตียงคนที่มันโปล่องหนอ่ะ ใครโปวะไอ้เหี้ยทำไม เหมือนมันจะโปนะสีนั่นอะ จัดการสีอะไรดี ไปก็ได้วะ สีเตียงลบหน่อย โอเค เออ กูไม่น่ารีบเลย อ๋อเพื่อนเราไปกลางแล้ว แล้วเพื่อนกูไปเกิดตรงไหนวะเนี่ยกูงง ก็ดีแต่กูค้ามาสองอันทำเฮียเนี่ย แล้วเพื่อนกูอะโอเคเจอแล้วเยี่ยม ในที่สุดก็มีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อน คุย กูก็งงตั้งนานเพื่อนกูไปไหนอีหอกอีหอกทะเลเอ้ยเย็ดเป็ด เป็ดสามตัว อีกะหรี่ มองลาดราวแล้ว มึงมีบล็อกปะ คุยภาษาเฮียกูช่างแม่งอะ แต่กูต้องจัดการสีนี้ก่อน สีนี้กูเห็นมันล่องหนต่อบล็อกมาเอ้า คนตีนไง โอเคเพื่อนไปเลย บุกเลยสัตว์บุกเลยเพื่อนเพื่อนบุกเลย บุกเลยบุกเลยบุกเลย จังหวะนี้ต้องบุกแล้วต้องบุกแล้วนี่สีอะไรเนี่ยอ๋อสีเขียวโดนแล้ว แล้วกูมาทำไมเนี่ยช่างแม่งมาเก็บเหล็ก ก็ได้ขออ้างเฮียอ้างโคตรส้นตีนอ่าครับบล็อก ครับบล็อกเราไปสีไหนต่อ มันโดนทุบตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วใครทุบอ่านแป๊บ อ๋อสีชมพูทุบ ม่วงชมพูอะเออกูเรียกม่วงกว่าอ่าฮะ เพื่อนกู โอ้เฮียเพื่อนกูแม่งโคตรฉายเดียว ฉายเดียวเจียวเรื่องแสงไอสัตว์ เอ้อไอเฮีย ชิบหายโอ้โหเพื่อนเรา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮียเอ้ย ตอนนี้หัวร้อนนะฮะเกิด ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะฮะโอเคเรียบเรียบเลย เรียบพ่องเลย ไอ้เหี้ยใครประกาศแรงหนาไว้สัตว์เบาๆ วิ่งอะวิ่งฮะตอนนี้ต้องวิ่งนะครับ ตอนนี้เราจอนจอนจอนพ่องจอนเงี้ยวไอ้สัตว์ งั้นตอนนี้เราจัดการสีส้มกันดีกว่าตอนนี้เราอยาก ต่อไปกลางให้สุดๆดิ เสียงไหม เสียงไม่ดีไปสีไหนดี ไปกลางไปตรงนู้นหรือไปตรงนี้ สีชมพูแม่งล่อตีนยุบหายเลย สีส้มไปเลย ไปทางทีมนั่นแหละ ตรงนั้นดีกว่า ต่างคนต่างกลับกูจัดการสีชมพูได้ เออมันรู้ด้วยว่าเป็นกู มึงมึงมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่ได้อยู่ทีมมึงไอ้ควาย ตบก็กากไอ้เหี้ย อย่าเสือกไอ้สัสกูจะทุบ ขอทุบเถอะขอร้องกูสาวิ่งมาไกล เหนื่อยนะเนี่ย มึงรู้ไหมกูเหนื่อย โอเค เมียว กูไปแต่ pickaxe ไม่ได้ต้องเอาบล็อกไปด้วย สายรีบขุดอยู่แล้ว คลิปจะได้ไม่ยาว โอเค โอเค สีส้ม ขอจัดการสีส้มได้ไหมนะ กูอยากจัดการสีส้มมากเลยตอนนี้ข้าง กดชิปไม่ให้มันรู้ตัวว่าเรามาสีมันนะ เอ้ย ไม่รู้ตัวว่าเราไปกลางนะ เนี่ยตั้ง ไปเลยไปเลย ไปเร็วไปเร็ว เอ้า เฮ้ย อ้าว สีส้ม สีส้มโหดเกิน โหดจริงกระทิงแดง สัตว์อย่าแลกอย่าแลก ต้องรีบ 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 ชักช้าไม่ได้ ชักช้าไม่ได้ฮะ สีส้ม สีส้มไปทุบสีเขียววะ อ๋อ ยังไม่โดน หรือเปล่า เอ้า สีชมพูโดนทุบเตียงทำไมเป็นรูปวงกลมเขียวอยู่ กูงง อธิบายกูทีมันคืออย่าง กูนี่งงไปสามปี กดชิปแป๊บ โหมันฟูฐานมันได้เจ๋งดีเนาะ เฮ้ย สัตว์เลิกประกาศเถอะ จะประกาศเชี่ยเองหนาเนี่ย โหลำบากนะเนี่ย จัดการสีส้มเนี่ย เราต้องดูก่อน นี่ซ่อนตัว ซ่อนตัว ซ่อนตัว ไม่ให้มันรู้นะ สีส้มมึงไม่ต้องเฝ้าฐานมันขนาดนั้นก็ได้ เอาจริงนะ เพื่อนกูไปไหนอะ เพื่อนกูไปไหนก็ไม่รู้ แล้วมึงยังจะไอ้นี่อีก กูเสียวนะวุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ไอ้เหี้ยนั่นไม่น่าไว้ใจเว้ย มันต้องการจะไฟกับเราหรือเปล่า หึ อะไรวะ โอเค เข้ามา กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มันต้องร่างกายอยากปะทะใช่ไหมสีส้ม อยากโดนมากใช่ไหม จะเฝ้าแถนอะไรเยอะแยะกันขนาดนั้น ไม่มีช่องโหว่เลยว่ะเฮีย ยากจริงๆยากจริงกระทิงแดงโห เห็นปะวะ เห็นไม่เห็นไม่รู้ละ แต่กูใส่ขุดเตียง ตบหน่อยตบหน่อย แต่โอ้ยสัตว์เอ้ย แม่งตายเหี้ย ฮึม ทีมกูก็มีแค่คนเดียวสัตว์เอ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนแป๊บนึง เพื่อนกูไปไหนกูอยากรู้ถามแค่อย่างเดียว กูอยากรู้ว่าเพื่อนกูไปไหนมึงช่วยตอบมาถามกูเร็วๆกูจะได้ไปขุดเตียงมึงเร็วๆไปไป มึงต่อให้ถึงนะสัตว์ มึงช่างต่อแป๊บเดียวแล้วมึงหยุดต่อนี่กูร้องนะ ตอนนี้ผมเงียบนะฮะ เพราะผมต้องขุดเตียงมันให้ได้ ไอ้ควายโดนขุดแล้ววายวาย เยี่ยมไปเลย ตอนนี้โดนแล้ว ผมสมควรที่จะคาบดาบแล้วล่ะ ฮึมเป็นไงคนเดียวก็เฟี้ยวได้ โหดเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสง กูอยากทุบเตียงมึงเอ้ยไม่ใช่ทุบเตียงกูอยากฆ่ามึงมากเลยสีเนี่ยไอ้ เหี้ยส้มมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่ามึงเตียงโดนพังละ มึงก็ยังหน้าด้านต่ออีกนะไอ้เหี้ย หน้าด้านอะไรไม่รู้แหละแต่ตอนเนี้ยกูรีบแล้วกูสายรีบแล้ว เฮ้ยเหี้ยเหี้ย ไม่รู้แล้วกูรีบกูรีบ กูรีบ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 เสร็จไปหนึ่งแหละสัตว์ มึงตายอู้ยเหี้ย โผล่มาสกูสะดุ้งเลยเหี้ย หาฮะ เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึง เล็งกูนานจังไอ้สัตว์มึงตายมึงตาย ไอ้สีส้มแม่งโคตรโหด โหดแค่ไหน ถ้าไม่คุมเตียงก็ชิบหายอ่ะนะ กูเข้าใจความกากของมึงดีสีส้ม กูเข้าใจเข้าใจ แต่กูต้องการจะฆ่ามึงให้ได้มากเลยนะสีส้มเนี่ย มึงมึงดื้อจังเลยมึงดื้อเหรอมึงอย่าดื้อดิ ไม่ดีหรอกไอ้เหี้ย ครับเค้กไปด้วยก็ได้ มึงกล้ามามึงก็มาเลยกูไม่ มึงกล้ามึงก็มาเลยครับสีสีส้มสีเขียวสีเขียว เฮ้ยกูคงต้องกัดกัดกัดพ่อไง คงต้องจัดการมันจริงใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมไปเลย โอเคมากูต้องครับก็ โอเคแล้วกูต้องไปต่อยมันจริงจังไอสัตว์ไม่ใช่มัวแต่ไป ตีแบบนั้นจะชนะได้ไงวะไป ทุกคนโหยสัตว์แรงนะเนี่ยเล่นธนูอ่ะ มันมีธนูแล้วทำไงดีวะ ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรกูทำใจไว้เรียบร้อยแล้วว่ามึงต้องมี แดกให้แดกแดกแดก แดกเดียวกระเจียวรังแสง มึงแม่นธนูมึงก็ยิงมาเลย กูไม่หวั่นมึงอยู่แล้วยังไงก็โดนเอาเฮ้ยไม่โดนเว้ย เฮ้ยมึงกากธนูขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยล่วงดิสัตว์ เฮ้ย แค่นี้กูก็ยังอุตส่าห์พลาดได้แค่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่งอนไม่ไม่ไม่งอนพ่อง ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนหรือเปล่า ไม่รู้แหละแต่สัตว์อย่าบัก กราบตีนไงอย่าบัก มันเอาเลยเว้ยมันเอาเลยเว้ย มันแรงว่ะเฮีย เล่นแรงมันไม่ดีนะจ๊ะหนู อย่าเล่นแรงสิน้อง มันไม่ดีมันไม่โอ้โหสัตว์แม่งมี ธนู แล้วมึงจะสอยจากตรงนี้เลยเหรอ ใส่เกาะดิซะใส่เกาะโอเคใส่เกาะ เยี่ยมตอนนี้กูคงต้องฆ่ามันจริงใช่ไหม หลังจากที่มึง สัตว์กูอยากฆ่าไอ้ตัวข้างล่างมากเลยนะ กูเฟียวก็เจียวเรื่องแสง ไอ้ควายตายไปหนึ่งไอ้เหี้ย ไม่แม่นจัด เอาให้โดนกูดิ เอาให้โดนกู กูไม่รู้เลยเฮียตอนนี้กูงอนมึง กูงอนสีส้มมากเลยตอนนี้ข้างข้างเออเอ้ยเฮียมึงโดนมึงโดน มึงไม่อยู่ดีเนี่ยสีส้มมึงตายนี่มึงตายนี่ มึงตายนี่สีส้มไอ้เฮียกูอ่านซะยาวเลยสัตว์ ขอเรียกอีกอันนึงดินะ นะโอเคเยี่ยม เราจะได้ไป สู้รบ ตบ กับมัน แล้วกูจะเข้าซ้ำทำเฮียเนี่ย เค้กเค้กเค้ก เยี่ยม จึงมีธนูมึงโหดหรอ มึงคิดผิดแล้วหนู หนูคิดผิดแล้วนะน้อง ไอ้น้องชาย แล้วมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยครับ มึงจะเล็งกูให้ได้ใช่ไหมสีส้มเนี่ยฮะ มึงจะเอากูให้ได้เลยใช่ไหม กูไม่ง้อมึงหรอก กูขอแค่มีธนูกูก็พอใจหลายแล้ว โอเคตรงนี้กูยังเด็กไม่หมดเลย โอเคตรงมาทำไมเอ้า โอเคก็สำหรับใครนะครับที่ชอบดูคลิปของผมนะครับก็ฝากกดตามช่องนี้ด้วยนะฮะ โอเคแล้วกดรูปกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่จากผมกันนะฮะโอเคบ๊ายบายเยี่ย